วัยเก๋ายัง smart เป็นนโยบายนะคะของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุมีความสุข วันนี้เรามาเที่ยวนำร่องที่ย่านบางลำพู แต่ต่อไปอ่ะพี่ๆต้องรักษาสุขภาพให้ดี เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวห้าสิบเขตไหวไหม อ่าถ้าไหวตบมือแบบวัยรุ่นหน่อยค่ะ
งานกิจกรรมต่างๆ การทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนรวมถึงงานด้านประวัติศาสตร์วิถีชีวิตในย่านบางลำพูอะค่ะเราคิดว่าเรื่องของประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อยากจะทำเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆ ที่คนอะมาเยือนบางลำพูแล้วคิดว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อย่างจริงจัง การจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปหรือว่าเรื่องของอาหารที่จะสร้างเศรษฐกิจชุมชนเกิดขึ้น อาทิเช่นวันนี้ค่ะ ที่พี่ๆทุกคนรับประทานนะคะ ขนมไทยเมื่อเช้านี้มันก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะคะ คือเป็นร้านขนมไทยแม่งามจิตนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวมูนของร้านลุงโอ่งค่ะ ที่จะก็เป็นข้าวเหนียวที่อร่อยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ให้กินเป็นหน้าปลาแห้งกับหน้าสังขยานะคะ
อ้อนครับ ต้าครับ ลีโอครับ โอเค
ทางต้าก็ได้มีการขอความร่วมมือกับกรุงเทพธนาคมที่เป็นเจ้าของเรือรวมถึงทางกรุงเทพมหานคร ที่เราจะพัฒนาคลองประวัติศาสตร์แห่งนี้ในคลองบางลำพูให้เกิดกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชน โดยคนในชุมชน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาชีวิลเลียมสุขจวนครับ สวัสดี
ทีนี้จะเห็นไหมคะทั้งซ้ายและขวาคือความแตกต่างค่ะ ซ้ายมือท่านเป็นอาคารเรือนปูนตึกแถว ขวามือท่านเป็นอาคารเรือนไม้นะคะทำให้เห็นถึงวิวัฒนาการของบ้านเรือนที่เป็นทั้งปูนและเป็นทั้งไม้ค่ะ